งอจะกล่าวควายตาโทผู้จนยากต้องลำบากเงินตรา งอบอกว่าไม่เลย เพราะเมียรักต้องมาตายให้อะไรแจ้งจำใจเพราะจนไร ไม่คู่ครอง ด้วยรักลูกปลูกสร้างทางพิษพิษนางคิดคิดเสียใจ ครั้งใหญ่หลวง มีความรักมากล้นคนทั้งปวงเวลาลวงเสียดายฝ่ายเวลา งอเป็นเศรษฐีมีศักดิ์ ให้บอกว่า ลักเอ็ดฟอล ฮ่าเดลูกโกมิน นี่วันนี้ใจไปไหนแล้วลูกเอ็นแต่งตัวล่อชามาถึงงานการไม่รู้จักอีทำนี่ไปไหนแล้วลูก หวัดดีอะพ่อเอาของไว้ตรงนั้นแหละอ้าวทำไมอะพ่อ ไม่ต้องมาทำไมทำลำโพงกับกู กูเห็นหน้ามึงนะกูหนักใจทุกที แล้วพ่อจะหนักใจผมเรื่องอะไรอะพ่อมึงแล่แต่ลูก โลกคนเอิญก็ทำมากินแต่สุจริตแต่นี่มึงไม่เอาอะไรสักอย่างเอาตาแต่นุกกับร้อย นี่มึงต้องโรเรียกกันนะลูกว่าแต้วแต้วบานดอนและก้อนตามใจกูเดินไปไหนเขาไม่ได้เรียกกูว่าตาโท เขาไม่ได้เรียกกูว่าลุงโท และชาวบ้านเรียกพ่อว่าอะไรอะโกโทเลยลูก บางคนก็เรียกเฒ่าแก่โทมั่งไหนว่าโทมั่ง ทำไมก็เรียกพ่อว่าอย่างนั้นน่ะกูรวยลูกสมัยก่อนมึงต้องเข้าใจกันอ่า มึงต้องรู้เสียกันว่าสมัยนั้นส่วนยางกูตอนนั้นไม่รู้เท่าใดต่อเท่าใด ส่วนปาล์มกูตอนนั้นไม่รู้เท่าใดต่อเท่าใด เรืออวนลากกูตอนนั้นไม่รู้เท่าใดต่อเท่าใด แล้วเท่าไหร่อ่ะพ่อก็ไม่รู้เท่าใดนะลูกอ้าว แสดงว่าพ่อรวยมากรวยเลยลูกกู แล้วทำไมตอนนี้พ่อถึงได้จนล่ะพ่อ สาเหตุที่กูได้จนเพราะกูมีโลกเปรตเปรตแบบมึงนี่เลยลูก นี่หมายความว่าพ่อกำลังจะด่าผมใช่ไหมกูแรงเหลืองจริง กูต้องไปเรียนหนังสือแต่มึงว่าโรงเรียนตามนี้มึงเรียนไม่ได้ มึงบอกว่าโรงเรียนบ้านบ้านเรียนไม่ได้กูส่งไปเรียนเทพมิตรนึกคิดว่าขาเติมแป้งเท่าได้กูส่งให้เรียน แต่มึงก็ใจตั้งใจเรียนเดี๋ยวยกพวกตีกันอย่างมั่งเดี๋ยวบายิ่งกันมั่งเดี๋ยวกินน้ำต้มกันอยู่มั่ง มึงจำได้ไหมสมัยวัยรุ่นกูปลูกดอกมาลีไว้เต็มหน้าบ้านไม่ดมไอ้พี่นี่ไปดมกาวอยู่แต่มึงตั้งพี่พ่ออย่าพูดสิพ่อกูต้องแรง นี่การกอบเผือนกันเหมือนแต่ว่ามึงกอบกับเอ่อไอ้ป๊อปหรือว่าขอบกับพีโอขอบกับเด่นเอ็กนี่กูไม่ว่า แต่ว่างนี้มึงพาไอ้เปียกกับไอ้ผุนแก้วมาอยู่ร่องตัวนี้ถ้าว่าเป็นพรรคการเมืองก็ไม่ใช่พรรค ประชาธิปัตย์หรือว่าพรรคพลังประชารัฐ แล้วพรรคอะไรอะพ่ออนาคตหมดนะลูก มีแต่อนาคตใหม่อันแล้วหมดแล้วว่างนี้ก็ยุบซะแล้ว วัดดีกับตาโตเออใจได้ไอ้พูนแก้วมันมีสัมมาคารวะไปลามาไหว้ แต่เปียกอันไม้มายืนตั้งนานกับกูใช่มันแรงใช่มันตักตายกับกูมึงแรงกับเจ้ากองบานมั่งไอ้น้องเปียกเรามาโยบานเขาดีดอง แรงกับเจ้ากองบานมั่งเลยน้องอย่าไปใจมันถ้าโลกคนเราตามันรู้ซ่ามันรู้จักวัน มันก็แรงเอง แรงกับมั่งกับเจ้ากองบานนั้นลองแรงกับมั่งที Hello how do you do เป็นผู้ลาวพูดภาษาอะไรอะพี่เปียก พูดภาษาอะไรอะ I speak English พูดภาษาอังกฤษ yes แสดงว่าพี่เปียกได้พูดไทยไม่ได้พูดไทยได้นิดหน่อย แล้วภาษาอังกฤษพูดไม่ได้เลยเอาลูกเอา นายมันแรงมาเพื่อลูกเล็กเดียวใจ Hello how do you do Mister To Hello มันแปลว่าเพื่อ Hello มันแปลว่าสวัสดีแล้ว how do you do สบายดีหรือเปล่า อย่าง Mister โต Mister เป็นคำนำหน้านามใช้เรียกผู้ชาย แต่ Mister แปลว่าอะไร แปลแปลว่าผู้ชายและเป็นเหมือน Mister โตก็เรียกว่ามิสเตอร์อ๋อแต่ว่าตาโตมิสเตอร์เออถ้าเป็นกูบังโคลนพูนแก้วอ่า แต่ได้บังโคลนนะกูใหญ่ว่าสเตอร์แลโบเอาลูกเอา เออก้าวมวยร่วมเหล่ากูวันนี้นี่หมายความว่ามึงเล่งภาษาอังกฤษได้น้องเปียกเล่งได้ว่าบายบายไม่ใช่อยากภาษาอังกฤษไม่อยากมันไม่อยาก ว่ากูเล่งได้ถูกภาษามึงเชื่อไหมฮันเออ กูไปอยู่กับเด่นเอ่อน้องมดน้องชินในภูเก็ตน้องโบลังเพมึงเชื่อไหมว้านี่ไปอยู่ภูเก็ตนู้เอออ๋อแกได้นู่นนะเออ แรงร่างเป็นแรงญี่ปุ่นได้กู แรงได้พี่แรงได้พี่ เมื่อว่าคำว่าลากอนภาษาอังกฤษก็ว่าเพื่อ goodbye เอาลากอนภาษาอังกฤษว่า goodbye แต่ลากอนภาษาญี่ปุ่นซาโยนาระอ๋อซาโยนาระ แต่ลากอนภาษาฝรั่งเศสมองตะเลชู ฮะ มองตะเลชูแน่ใจเออแต่ถึงมึงมีกล้องเทไหมถ้าว่าไม่มีกล้องเทใจกล้องกู้ไปปลางปลางก้อนอ๋อจริง เออผิดลากูลาก่อนพระเจ้าอีจานลาก่อนเด้อลาก่อนพระเจ้าพระภาวันทุเทอ๋อนี่หมายความว่าพระเจ้าคิดแรงได้เพ่แรงได้เพ่กำมาลูกมาเปล่า coconut C O C O N U T coconut แปลว่ามะพร้าวอ๋อแกนายแกนายแต่ว่ามะพร้าวอ่อน young coconut Y U N G young แปลว่าหนุ่มแปลว่าอ่อน young coconut แปลว่ามะพร้าวอ่อนอ๋อแกนายแกนายแต่เจ้าว่าอ่อนว่านั่นเลยเหม็ง coconut เอาลูกเอาพอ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 เป้ง coconut เดี๋ยววะเออใช่เทนเทนกันไปได้อ๋อจริงนะพระจ้างคิดนี่ไม่อยากไม่ไม่อยากอ๋อไม่อยากจริงไม่ไม่อยากแต่ว่ามึงแรงได้ช่องกำรับรองว่ามึงแรงภาษาอังกฤษได้ช่องกำสาระอะไรมั่งหนึ่งหนึ่งสระอิงสองสองสระเอออ๋อหนึ่งสระอิงสองสระเออเออเหมือนคำว่าสระอิงอ่ามันคำว่าว่ายน้ำ swimming อ๋อว่ายน้ำ swimming กำลังทำ doing กำลังเดิน walking อ่ากำลังวิ่ง jogging กำลังวิ่ง jogging เครื่องบิน Boeing เนี่ยหมู่ป้ามาช่วยงาน คั่วกลิ้ง คั่วกลิ้งอ๋อไม่อยากนะไม่ไม่อยากปูนแก้วแต่ว่าไอ้หายว่าอันต้องสระเออสระเออเออก็ทวนใหญ่ใจสระเออตั้งปีหันเออเหมือนคำว่าคนขับรถ โชเฟอร์ โชเฟอร์คุณครู teacher ช่างตัดผม barber พระในวัดพัฒนารามเหลืองเออเหลืองเออไม่ใช่อยากนะไม่ไม่ไม่อยากเจอกูแต่มันคำว่าพอ father แม่ mother พี่เจ้า sister อ๋อไม่อยากสมมติว่าพี่เจ้าเราแกนุ่งผ้าถุงตึงทีนี้แกไม่ได้ใส่กางเกงในตึงทีนี้พี่เจ้าเราไปนั่งเตะกาเวตึงทีนี้ผ้าถุงนั้นจกตองจางตึงทีนี้เราเห็นนั้นของพี่เจ้าเราทำเพื่อไม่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 อยากพูดแกว่ามึงไปกระสิบที่กลางงูพี่เจ้าแล้วมึงแรงเป็นภาษาอังกฤษเลยแรงว่าเพื่อ sister sit down please โอ้โหฮีมาเลยเธอเอาลูกเอาว่าแล้วอย่าไปแลกไอ้จ้องคนนั้นคิดว่าจุนโยกคิดว่าเบลอจริงพ่อครับวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกพ่อนี่ไม่ความมาจู้มีข่าวดีมาบอกพ่อถูกต้องครับพ่อข่าวดีไรอะลูกพ่อตั้งใจฟังให้ดีนะพ่อนะถ้าผมถ้าว่าพ่อได้ยินข่าวดีผมเนี่ยพ่อต้องดีใจจนเนื้อเต้นอย่างแน่นอนข่าวดีไรร้องร้องอะไรพ่อบายใจดิลูกพ่อครับวันนี้ผมจะมาขอยืมเงินพ่อห้าพันบาทข่าวดีเหยียดแม่มึงในกูไม่มีนี่หมายความว่าพ่อกำลังโกหกผมแต่มึงรู้หรือว่ากูออกมึงอะลูกผมแอบดูสมุดบัญชีในธนาคารพ่อเนี่ยพ่อมีเงินฝากตั้งหลายธนาคารมีเงินรวมๆกันแล้วประมาณสามหมื่นกว่าบาทผมมาขอเงินพ่อห้าพันทำไมพ่อถึงให้ผมไม่ได้สู้โรไว้กันนะลูกว่าเงินสามหมื่นนั้นพอจะเก็บไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงานบวชให้กับมึง นี่หมายความว่าพ่อจะบวชให้กับผมโทกทองหลบครูใจมึงบวช สู้โรเกันและโกมินผู้ชายเราถ้าว่าครบเกณฑ์บวชได้บวชพ่อแม่จะได้เกาะชายพระเรื่องลูกขึ้นสวรรค์ นี่หมายความว่าพ่ออยากขึ้นสวรรค์โทกทองเลยลูก พ่ออยากขึ้นวัน ปูปูปูนแก้วเฉย มึงมึงโรโรไม่ปูนแก้วโรอะไร ว่าคนเราเวลาขึ้นวันนั้นร่างกายส่วนไหนถึงวันก่อนเพื่อนแล่แล่แต่ตามปลีดปลีด คนเราเวลาขึ้นวันร่างกายส่วนไหนถึงวันก่อนเพื่อนหัวอะไรน้องหัวเราว่าหัวนี่อยู่ตรงว่าเพื่อนต้องถึงวันก่อนเพื่อนไม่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 ใจปูนแก้วแต่ถ้าปนันร่างกายส่วนไหนถึงวันก่อนเพื่อนข้าเออแต่ข้าปลือน้องเปียก ข้ามันโยทำว่าเพื่อน มึงมึงอย่าเตี้ยงแต่ปูนแก้วสมัยเด็กๆนะกูอยู่ห้องแต้ว อยู่ห้องแต้วเออแต้วแต้วลาดหลางดูจึงทีนี้ห้องแต้วที่ติดกับกูมึงเชื่อไหมพวกกับเมียเพิ่งแต่งงานกันไม่ไม่หันเออจึงทีนี้พวกกันนุ่มเมียกันเจ้าจึงทีนี้มึงเชื่อไหม ยายมาอยู่กลางห้องกูพวกกับเมียกูวันยายมาอยู่กลางห้องมึงเออจึงคืนนั้นเนี่ยประมาณสามทุ่มประมาณสามทุ่มเออกูได้ยินพอดีพวกกับเมียกูนั้นก็แลกนอนคุยกันทุทีทุทีถึงกูสงสัยว่าเขาทำไรแล้วมึงทำเปลือบังเอิญว่าตีก้างกว่ามีรูอยู่ช่องรูบังเอิญว่าตีก้างกว่ามีรูอยู่ช่องรูเออบังเอิญเปลือบังเอิญว่ากูจออ่ะไอ้นั่นไม่ใจบังเอิญเนี่ยมันอุบาทเนี่ย ถึงเป็นเปลือต่ออยากแม่พี่นี่ก็อยากรู้เรื่องเพื่อนอยู่เมื่อนนู่นกันแล้ว ถึงทีนี้กูแล่เลยผุนแก้วแล่แล่มึงอย่าเล่าให้กามน้องเปียกแล่นะเล่าให้เนียนเช็คๆไปเลยตรงนั้นอย่าให้กามถึงทีนี้พวกเมียกูนั้นมึงเชื่อไหมแก่ปลาหมดเลย พวกเมียกวนแก่ปลาหมดเออถึงทีนี้พวกนอนบนเมียพวกนอนบนเมียเออแต่ว่าเมียเมียเก่งปุ่นแก้วเมียเก่งเปลือก็น่าแต่ว่าพวกนอนตับอยู่มึงเชื่อไหมคนเป็นเมียชูก้าขึ้นปะเนี้ยไอ้ยะแต่ที่เขาเว้นดูเออ ตอนเล็กชูตรงตรงก้นพอจักปักเหลือมเวน้อยน้อยปะเนี้ยปะเนี้ยพอปั้นแบบที่ว่าหน้าที่ได้เหลือมเวเร็วเร็วขึ้นเพื่อปะเนี้ยปะเนี้ยแต่มึงเชื่อไหมไม่ใจเวก้าอย่างเดียวใช่คนเป็นเมียเราออกมากำซึ่งทีนี้กูรู้เลยว่าร่างคนร่างกายคนเราเวลาขึ้นวันร่างกายส่วนในทิ้งวันก่อนเพื่อนคนเป็นเมียเราว่าเพื่อโอ้พระเจ้าใกล้จะถึงสวรรค์แล้วไม่รู้พี่อะไรกันวะ อย่าไปสนใจมันหรอกพ่อ วันนี้ผมอยากจะบอกพ่อตรงๆว่าผมไม่ยอมบวชนะพ่อนะ วันนี้ผมจะมายืมเงินพ่อห้าพันบาทผมวางแผนไว้แล้วพ่อ วางแผนไรอะลูก พ่อไดีนข่าวไอ้มีชัยลูกใหญ่หอมไหม ที่มันอยู่หมู่บ้านเดียวกับเราอ่ะมันทำความดีช่วยเหลือองค์ราชาองค์ราชาจะให้มันหนึ่งล้านบาทพร้อมแต่งตั้งให้เป็นฐานมหาดเล็กมหาดเล็กด้วย แต่มันเกี่ยวไรกับเราอะลูกอ้าวพ่ออย่าลืมนะว่า เราอยู่หมู่บ้านเดียวกับนายมีชัยผมวางแผนไว้แล้ว วันนี้ผมจะไปที่กระท่อมของมัน แล้วก็จะเอายาสลบเป่าเข้าไปในกระท่อมผมจะอุ้มนายมีชัย ผูกติดกับแพแล้วลอยไปในทะเลลึกแล้วแม่มันน่ะลูกผมจะบีบคอให้ตายแล้วเผากระท่อมอำพรางก็ดี มึงทำปนั้นมึงมีประโยชน์ไรลูกมีประโยชน์สิพ่อ พ่ออย่าลืมว่าผมมีเพื่อนบนอำเภอหลายคน ผมจะเอาเงิน ห้าพัน บาทไปจ้างเพื่อนผมเปลี่ยนแปลงเอกสารบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเปลี่ยนจากผมนายโกมินเป็นนายมีชัย แล้วก็เข้ารับรางวัลแทนมัน ในเมื่อตัวจริงไม่มีตัวปลอมก็ได้รับรางวัลอย่างสบายใจถูกต้องแล้วพ่อ ถ้าพนันวันนี้มึงจัดการนายมีชัย กูจัดการใหญ่อ้อมแล้วก้าวไปรับรางวัลกันเลยแสดงว่าตอนนี้ก็ยุบไปอยู่เป็นพรรคเดียวกันแล้ว อุบาจริงคิดว่าอ้ามโลกอยู่เล็กเดียวใจนี่บ่สู้ไม่ต้องแรงมากวันนี้ไปกันทั้งหมดเนี้ย จัดการตามแผนดีมากพ่อวันนี้เราจะรวยกันแล้วถ้าบัดนั้นไปเดินทาง งอตกยำคำยำลึก งอนี่เรียกว่าดึกสงัด ว่าตกยำคำยำลึกดึกสงัดเลยลิบัดตังซีนี่ก็อย่างยองปอน มาถึงบ้านใหญ่อ้อมยามรับนอน ก็ไกวร้อนสุไม้ได้รมควัน เปิดตู้ไฟส่องเข้าไปที่ห้องนอน แล้วรีบร้อนยกมีชัยเอาไว้บอกว่าจากแขน ผู้แผ่ตั้งมีชัยลอยไปพลัน ข้างหลังนันตาโท แกกับโลข้าวทำงาน บีบคอยายตายแน่แหละแล้วกลับ มาที่พักรอควังคำสั่งสั้น บอกมือทับจะไปดังเถื่อนตั้งงานแล้วจะตั้งนิทานยกนิทาน ว่าน้องสักจะบริการกับแฟนๆว่าน้องสักจะบริการกับแฟนๆ